เฮ้ยบราเธอร์
ไอ้เหี้ยแล้วทีมกูที่ทีมอะไรทีม default ไอ้เหี้ย no skin
Default Skin Team
อันนี้คืออะไรทีมเหมือน Free Fire อะที่มันแบ่งเป็นเติมเยอะกับไม่กับสายฟรีอะ
ทีม
แต่มีสายเติมแต่มีสายเติมไอ้เหี้ยอ่ะจะว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทีมรวยเหี้ย อัดอยู่ใช่ปะ
เอออัดอยู่ บราเธอร์พูดมาเดี๋ยว
สวัสดี YouTube
กูอัดมึง
อัดอะไร
อัดหน้ามันไงเออ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าอัดตูด
เรียกโดนนะ
โอ้ยโดนแน่
อัดตูดจาโคอัดตูดจาโคอู้อู้อู้
พูดบราเธอร์
เออไอ้โหลดมึงโหลดนานอย่างวะไอ้เหี้ย
เออ บราเธอร์เด็มช้าวะ
ไอ้เหี้ยมุน
ไม่เกี่ยว
โดไหม พิมพ์ช้าเหรอวะ
เน็ตช้าไม่ใช่คอนเซ็ปต์กูเว้ยคอนเซ็ปต์กูคือกระตุก
โอ้ยเสียเฮ้ย
โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
ไอ้
กระตุก เอาล่ะบาเทอร์ตอนนี้กูมีตังค์อยู่100 บาท
ก็ซื้อเอาสิวะ
เขียวยังไงก็ต้องเขียว
บราเธอร์มันชาวโคไอสัตว์
เจ้า
ดับเจ้าสั้นบราเธอร์ขายาวเยอะ
แต่ข้ามี2 ดาบ
ทั้งทีมมันก็แทงพร้อมกันมันก็แทงเท่ากันด้วย
ว่าแกเจียวสั้นไงเหลือแค่สองดับ
ข้าได้ทั้งประตูหน้าประตูหลังและเจ้าได้อะไร
หำ หำมึงก็เท่ากันอะไอ้เหี้ยมาเถียงกันเหี้ยวะ
อุ้ยเชียกูใช้ดาบละ แต่ยังก่อน
โอ้ย
แท็กอีกก่อน โอ้ย
โอ้ยโอ้ยออมออม
โอ้ย โอ้ยจะเข้าคลิปเว้ยพี่ชาย
จัดไปน้องชาย
เฮ้ยพี่ชายมันมากับดักนะ เฮ้ยพี่ชายทำเฮียโอ้โหไอสัตว์กูคิดว่าโดนไอ้เฮียพี่ชายมันแข็งสั้นอย่างไว้สัตว์หมายบลาเด้อ
ไม่ใช่จะยุ่ง
พี่ชาย
แทง
แทง
ไอ้น้องชายเดี๋ยวพี่จะสอนวรยุทธ์ให้เจ้า
เย เฮ้ยสอนข้า
เดี๋ยวแล้วจำและนำไปใช้
อย่างเจ้าหน้าโดนข้าถ่ายพี่ชายอายุข้าตุด
ข้าจะเข้าสู่เจ้าก่อนโอกระตุก
ไอ้
พี่ชายกูกระตุกไอ้เฮีย
ยี่เกย์
ถ้าแกเอาตูดข้าข้าจะรู้จูแก
เฮ้ยเขียวสัตว์ เชี่ย
น่ากลัวชิบหาย
แม่งจะจู่กูไอ้เหี้ยสัตว์ แล้วกูอยู่หาเลยไอ้เหี้ย นี่มาพี่ชายเก็บกลับบ้านละ
กลับบ้านไปแล้วแล้วนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้กัน นี่มาพี่ชายไม่คุ้มเลยพี่ชาย
กลับบ้านเถอะน้องชาย
ก็ได้พี่ชายเอาตัวไหนกันช่วยพี่กูหน่อย
ไม่เป็นไรน้องชายพี่ไม่ได้ขัดสนทางการเงิน พี่ให้เจ้าได้เสมอ แม่บอกแล้วว่ารอเองเรียนจบพี่จะทำงานเพื่อเอง
โอ้โห
แม่เราชื่ออะไร
แม่พี่ชื่อมาธา
แม่ข้าได้ชื่อสมศรี
โดดแม่งเลย
เรามีพี่น้องคนละคนกันเหรอวะ
ไม่แม่มันคนละแม่
ข้าจะเป็นพี่น้องสายทางสายเลือดนะเว้ย
แต่ข้าก็ยังรักเจ้าอย่างน้องชายแท้ๆของข้า
มันแค่คนละแม่มันพ่อเดียวกันไม่ใช่เหรอไอ้สัส
เอากูไปดูกันเว้ย พี่ชายใครอ่ะอ๋อ กูนิ่งออกมา กูตกใจ โอ้กูนิ่งกูนิ่งไงกูนิ่ง ดีมากกูนิ่งบาเรีย
ฟาดหัวมัน
เฮ้ยไอพี่ชายถอยมา
แทง ข้ารับเองข้ารับให้แล้ว
ระวังคาตานะหายาว
นักฆ่าจากไอโอนี้
กูฟาร์มด้วย กูไม่ไปไล่ฆ่ามันหรอก
ตาย
โอเคมันอยู่นี่
โอ้ย ไอ้เหี้ยกำลังดักอาโก
น้องชายของข้า แกทำน้องชายข้า
เฮ้ย
พี่ชายกับดักพี่ชายพี่ชายไปกับดักพี่ชาย
ไอ้สัตว์เสียเส้นเสียสติหมดแล้ว
ล้างแค้น
เฮ้ยพี่ชาย
เสียเส้น
เพื่อน้องชาย
เสียเส้นเสียสติกันไปหมดแล้ว
โอ้นี่ จัง
เฮ้อ
โอ้นี่จังโน
ความละอายที่หลังคือความละอายของพี่ชายเฮ้อ
เฮ้ยเฮียควายสัตว์ไอ้เฮียแม่งมีกับดักชาโคไอ้เหี้ยแม่
ไอ้น้องชาย
ว่าไงพี่ชาย
ข้าว่าข้าสอนเจ้ามาดีแล้วนะ ทำไมเจ้าถึงมองไม่เห็นสิ่งที่เจ้าอยู่ตรงหน้าของเจ้าล่ะ
ข้า บอกเห็นแล้วท่านแต่ข้าถูกล่อลวง ข้าไม่ได้ตั้งใจ
ดังที่อาจารย์ชิฟูเคยสอนเราจงมองสิ่งที่
อาจารย์ที่ฟู
แล้วทางกู
มองไม่เห็น น้องชายของข้า
พี่ชาย
เจ้าต้องมารับโทษ
อาจารย์มึงชื่อซือมาไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
รับโทษซะ
โทษเฮียพี่ชายซีไม่ไหวเลย
อะไรวะไอ้เหี้ยฆ่าอาจารย์ที่ฟูเหรอ
ไอ้เหี้ย
มันตีรถถังพลาด
พี่ชาย
ลมตีปึ๊บ ตีแทงให้หนึ่งทีเฮ้ยใครอะ
แทงหน่อยสวยพี่ชาย ขากลับมาพี่ชายเฮ้ย
ดีมาก
ไปตามแผน
ใครอะ น้องชายตามเข้ามา
พี่ชายมันสามทัวร์แล้วพี่ชาย
ไม่มี
เชื่อข้า
พี่ชายไม่บอกพี่ชายพี่
เชื่อข้า
ชายเคลียร์เขาไว้เคลียร์เขาไว้ดีกว่า
น้องโง่
ไอ้โง่เจ้าโง่กูจริงๆ
โง่จริงๆ
พี่ชายใครไม่ติดแล้ว
โสเร็วขึ้น
สวยพี่ชาย
ฮึซ่า
ยกต่อ
ฮึซ่า
พี่ชายดีมาก
แกจะหนีไปไหน
ไอ้คาตาลงนะ
โอเคพี่ชายดีมากเนี่ย
ดูสิน้องชาย CS เจ้านำมันต้อง กี่ตัวไม่รู้พี่นับเลขไม่เป็นพอดีพี่ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเจ้า
ไอพี่โง่อยากเรียนคณิตศาสตร์ตอนนั้นทำโดดเรียน
ก็พี่ต้องมาเก็บขยะขายเพื่อให้เจ้าได้เรียนมหาลัยวัวชน
มันดราม่าเหี้ยอะไรวะ
โอ้
พวกมัน
ข้าส่วนตัวข้าเองเลยเดียวกันแหละไม่ใช่แค่เจ้าคนเดียว
นี่มันรอไหนวะเนี่ย
และที่ข้าทำมาล่ะข้าทำเพื่อเจ้า
มึงอยู่ไอโอเนียหรือมึ งเป็นเด็กไอโอเนียหรือมึงเป็นเด็กเกาหลีเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่เกาหลี
ไอ้เหี้ยเด็กสลัมไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่ชายแทงเหี้ย พี่ชาย
เอามาสิน้องชาย
ระวังนะมันลงมันรอลงอยู่นะ
ตายพี่ชาย
พาตารอลงนะ
มาร์คตาย
พาตาลงนะกูตามไปกูตามไป
สวยมากพี่ชาย พี่ชายมาเลยขอกุนนิ่งก่อน
ไปตามไปละ กลับละ
เฮ้ยน้องอีผู้ชักตรงนี้อีผู้ชักตรงนี้น้องสาวๆเขามองอยู่
โอเค มา เมื่อกี้พี่เครียดเมื่อกี้ผมเครียดนิดนึง
กูนั่นแหละ
เฮ้ยเอาแต่กูไม่พอพี่ชายสั่งกู
แล้วไม่บอกพี่
ใครคิดว่าเวทพอ
แล้วทำไมเจ้า
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
พี่ชายให้คลิปตีไป
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่แปดนะ
เฮ้ยพี่ชายใครกันอะ
พิการ
เฮ้ยพี่ชายมันก็ตีหนีกูเลยนี่หว่าเฮ้ยอย่าพี่ชายอ๋อ
เปียไหม
โอ้ โอ้เจ็บแม่
พี่เจ็บปวดเหลือเกินน้องพี่เจ็บปวดเหลือเกินที่เจ้าโดนอย่างนั้น
เจ็บแม่ อาติตกตัวเลยไอ้เหี้ยกูต่อย กูรอติตาม
สวย
สวยโลแฮะไอ้ตัวปลอมตัวจริงอยู่ข้างหลัง
ไป
โอ้คาตาลิน่า
เอ้ย อ๋อข้าบอกว่าตัวจริงอยู่นี่ตายตัวจริงตายแล้ว
ข้าร้อน
กูไม่รู้ มันพ่นทะลุบอลอ่า
เฮ้ย เฮ้ยเอากูแบบเมียเฮ้ยกูไอ้เหี้ยมันกูอย่างไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตาหาแล้วเนี่ยว่ะ
ถ้าไม่เหลือกูคนเดียว
ไอเกมมึงอยู่ทำไมไอเกมถอยไอเกมมึงจะอยู่ทำไม
เกมถอยไป
หน่อยนะเพื่อนของข้าข้ารักพวกเจ้า ข้าขอโทษ
พี่ชายเอาถังไหม โอเคไม่ได้ไอ้เหี้ย ถอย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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายถอยถอยถอย
ไป ไป
พี่ชายคาเซโร่อะ
น้องชายมีอติไหม
ข้ามี
ไม่มีรอเอ็กซ์เลนเกมปกติ
พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายพี่ชาย
เชนซีซี
พี่ชายดีมากพี่ชายฆ่าฟันเบ้า พี่ชายมันไม่ตาย
น้องชายน้องชายถอยมาไอ้เหี้ยมึงจะเข้ามาทำไมมึงถอยมาทำไมไม่ถอยวะไอ้น้องโง่
พี่ชายมันไม่ตายอะ ถอยไม่ได้เว้ยพี่ชายต้องคลายตายเว้ย
โอ้ว้าวทุกอย่างเลย
รอพี่แป๊บหนึ่ง
พี่ชายตัวโอเคตัวหลังตัวปลอมพี่ชายเอ้ยพี่ชายดีมากแต่กูไม่ได้ซิดว่ะ
พวกเราโดนคาถาเสกเด็กเข้าท้อง
นอนได้เรียน
Fuck
น้องชายสู้มันน้องชาย
ผมอยู่พุ่มพี่ชายเฮียละ
น้องชายวิ่งมาหาพี่เร็ว
พี่ชายพี่จ๋า
โอ้เล่นไข่
พี่ชายพี่ชายมึงตายแน่เฮียทำเฮียอะไรพี่ชาย
โอ้ น้องชายพี่โดนปัดประสาทพี่เมายา พี่มองเห็นตลกสองตัว
พี่ชายแม่เวลเจ้าเยอะขวาข้าข้าไม่ยอม
ปล่อยไอ้ขนฟูๆนั่น เพราะเจ้าตายบ่อยไงล่ะน้องชายพี่จะบอกให้เคล็ดลับของการอยู่เลนคือห้ามตาย
เจ้าพูดได้ดิพี่ชายข้าไม่เป็นพี่ชายตีดอกไม้ที่เฮียเต็มเลยเนี่ย
มันก็ตีดิ
มึงก็ตีดิมึงก็พอแหละมึงตีกูดีเฮ้ยกูตีกันได้ปะ
มันก็ตีดิ กูก็ตีอะไรวะเนี่ย
ไอ้
อ่ะ
มึงช่วยกูตีก่อนไอ้คุย
พี่ชายมันเรื่องมากวะไม่รู้มั้งไอ้ที่ข้างล่างเนี่ย
เราต้องไปลุมมาไปดิ
ชอบเลนนะ
2-1ไหม2-1มาเร็วเว้ย
พี่ชายไปพี่ชาย
คุย
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ชายพี่ชายเฮ้ยสวยเอา
โซเร็วแค่ต้นอันตี
ตาย
สวยมากน้องชาย
ยกอ๋อ
พวกเราสองคนก็เหมือนเรามันหนึ่งคนแหละเนาะน้องชาย
ไม่เข้าหนึ่งซ้ำพี่ชาย
น้องพี่มีคำถามว่ะ
ไม่ได้หนึ่งตัวของพวกมันนะสม
ว่า
ทำไมแอดไม่11วะ
พี่น่าใส่จริงพี่ชาย
พากันล่มจมไปสองพี่น้องเนี่ย
พี่ชายสแกนหน่อยก็ได้นะพี่ชาย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ชาย
น้องชายถอยก่อนน้องชาย
พี่ชายมัน teleport
พี่
ถอย
มา
เสียสละให้เองถอย
ถอยถอย
พี่ชาย
เลย
ถอย
ลงมึง
เออ
เออกูไม่รอไอ้เหี้ยลงมึง
ลม ใส่ลิฟต์ลมใส่ลิฟต์เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงบ้าไปเนี่ยพี่ชายพี่ชายช่วยด้วย โอ้
ตามมาน้องชาย
ได้เลยพี่ชายได้เลยชายพี่ชายถอยออกมา
ช่วยกูด้วย
พี่ชาย
น้องชาย
โอเคโอเค
มึงเรียกกันเป็นเชี่ยมึงกลัวลืมเหรอไอ้เหี้ย
มากินข้า
เรียกกันบ่อยๆเลย
มากินไข่มันดูตลกดิ
สายสัมพันธ์ของพวกเราพี่สองพี่น้องอ่ะไม่มีวันถูกตัดขาด
สายเดือแม่กูก็ตัดขาแล้วอย่างมึงกูตัดขาแล้วกันพี่ชายไม่ได้ตีว่าพี่ชายทำอะไรอยู่เฮ้ย
ทุกคน ไอ้สัสกูไปสแกนพวกนั้นมาให้ไอ้น้องกูดูมึงตี
เทชุดตี เฮ้ยพี่ชาย
ตามมาน้องชาย
พี่ชายทำเหี้ย ควรไม่ได้ตามเลยเหี้ยพี่เหี้ยสัตว์ควร โอ
เหี้ยอะไรกัน
้
สวย
เสือควายเฮีย
สวยเหี้ยอะไรวะ
ที่ข้าไม่ได้เจ้าบาเธอตอนไหนเนี่ย ลาเธอข้าไม่เวลไปขยับเลยซ้ำเจ้าพาไปตายอย่างโง่ๆตลอดเวลามึงกับกูอ่ะหากันเถอะไอ้เหี้ย
อย่าไม่มึงโง่พอกัน <chuckles> อย่าโทษกันเลย
เฮ้ยมึงถอยมามึงทำอะไรวะถ้ามึงโดนคาตาเนี่ยเข้ามามึงทำไงพี่ชายจะรับไหวไหมราคาค่างานศพมันแพงนะเว้ย
เรื่องมึงกูจะเอาคลิปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรื่องงานศพไอ้เหี้ยฝั่งกูจบๆไอ้เหี้ย
ช่วยพี่ด้วย
ไอ้เหี้ย เอ้าพี่ชายร่วมมือกันละ
เราแพ้คาตา
ทันหรือเปล่า
ขอแค่เราร่วมมือโลกนี้ก็เป็นของเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดด
เราแพ้แค่คาตานะเว้ย เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
มันโดด พี่ชายทำไรพี่ชาย ไอ้เหี้ย ทำเบี้ยมึง
เฮ้ยแต่บอทแพ้เลนไม่ใช่เหรอวะ
แพ้เลยเหี้ยพี่ชายเป็นเกมไอ้เหี้ย
ใช่ไหม มันแพ้เลนเรา
แพ้ขี้ก็เหี้ยพี่ชาย
<chuckles>
เฮ้ยอ๋อ
น้องชายไม่นะ
<laughs> ไม่แจกเลยเหี้ยแจกไม่พักเลยเพื่อนกู
พี่ชายเก่งกับดัก
เอาเลยเอาเลย
พี่ชาย
น้องชายไม่อันตีอะไรควาย
ไม่พี่ชายฆ่า power strike
ควาย
โดนเลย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 
ได้เลย
เชนซีซี
เฮ้ยแฟนอาแฟนตีแพงไอ้เหี้ย ตายดีมาก โอ้ยโอ้ยอ้า
มึงโดนเอ้ย
มาช่วยแล้วเว้ย
โอ้โหเย็ดแม่
อุ้ยแอด
อะไร
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยมันฟันผมกูแตกไอ้สัตว์มีอะไรพี่ชาย ข้าคนตีรัวอยู่พี่ชาย
ไอ้โอมึงระวังมึงระวังมึงระวัง
พี่จ๋า
ไอ้เฮียนั่นผมอะ
เฮ้ย เฮ้ยสวย ยกต่อ เฮ้ยสวย
ดึง
ข้าไม่มีโล่อะข้าไม่มีโล่แล้วเฮ้ยมันเอาใครอะ เคตาย เฮ้ยมันสัญญา โอ้ย พี่ชายคุย <laughs> คุยเอ้ยทำพี่อะไร
เดี๋ยวสกอร์เกมเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม LL Talk แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายคุยไปดีกว่าวะ
ไอ้เฮียมันจะตายแล้วเว้ย
ไปดีกว่าเว้ย
เออใช่มันจะตายมึงจะตาย
ออมขายของทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นของแท้งแล้วยืมให้เอาเรียนโซทุกวันเว้ย
คุยเฮีย ผู้เฮียพี่ชาย มึงหลอนยาแบบ โอ้โหตบหัวกูโอ้พี่ชายโอ้หัวข้า ข้ามาพี่ชาย เดี๋ยวข้ามาพี่ชายเราต้องมือละขอแค่เราสองคนร่วมมือเอ้ยไงมุมแคบงี้ พี่ชาย พี่ชายไหนอะพี่
เอ้าไอ้เฮียกูกวนตีไม่ติดไอ้สัส
พี่จ๋าอยู่ไหน พี่จ๋าอยู่ไหน
อุ้ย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 
โอนเอาโดนแทงโดนแทง
มีแรงแรงจัด อ้าวยอมตายแน่ออม
อู้มันโตกูแทบแตกไอ้เหี้ยผมกูโนไอ้สัตว์เจ็ดแม่ไอ้โซยตายนะเว้ยโอเคมีอะไรอยู่
คำถามคือกูรอดไปแล้วทำอะไรต่อ
เคคลิป
<chuckles>
เอ้ยโยเด้ทำอะไรอะโยเด้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
พี่ชายไอ้ควายเอ้ยไอ้โง่จะโง่โง่จริง
กูสลายภายในเสี้ยววิ
ๆ
โอ้
โอ
โอ้้
ย มาเธอที่พี่ไอ้ ขามาแล้วขาพี่อย่างมึงอ่ะขาไม่นับไม่ได้ครบด้วยซ้ำขากูไปซวย คบมึงเอาคบพาไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลไอ้เหี้ย
คบคนพาล
พบคนพาลพาไปหาผิดพบคนผิด
พาไปหาผิดไอ้เหี้ยคบ
พาไปหา ซอยพระรามสี่
เหี้ยแต่ บายพี่ชายข้าดีๆเลยจะไปกับกูมึงไอ้เหี้ย